นี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจา ใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมได้มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ ในธรรมบทซึ่งแปลความว่าฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดี ฉันใดราคะ ย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรม ฉันนั้นตามพระพุทธภาษิตนี้ยกเอากิเลสกองราคะขึ้นแสดงแต่ก็พึงเข้าใจว่าแม้กิเลส กองโทสะ กองโมหะ ก็เช่นเดียวกันย่อมรั่วรด จิตคือบังเกิดขึ้นแก่จิตที่ไม่ได้อบรมเหมือนอย่างเรือนที่มุงไม่ดีฝนตก ก็รั่วฉะนั้นตามข้ออุปมาด้วย เรือนที่มุงไม่ดีฝนตกก็รั่วทำให้เห็นชัดเจนถึงจิตใจที่ตรัสแสดงโดยมีข้ออุปมานั้นว่าจิตใจที่ไม่ได้อบรมบรรดากิเลสมีกิเลสกองราคะเป็นต้นก็บังเกิดขึ้นเหมือนอย่างฝนตกรั่วรดได้จิตใจนี้จึงจำเป็นต้องมีเครื่องรักษาเครื่อง คุ้มกันอันเปรียบเหมือนอย่างต้องบ้านที่ต้องมีหลังคาคนที่อยู่ในบ้านจึงจะไม่ต้องถูกฝนตกรั่วรดบุคคล ก็ฉันนั้นเมื่อจิตมุงหลังคาดีกิเลสซึ่งเหมือนฝนก็ตกรั่วรดไม่ได้ก็คือจิตที่ได้ปฏิบัติในจิตภาวนาการอบรมจิตนั่นเองอันจิตภาวนาคือการอบรมจิตนั้นก็ด้วยวิธีปฏิบัติมีสัญญมะคือความสำรวมระวังจิตและมีธรรมะคือความข่ม ฝึกจิตอันสัญญมะ คือความสำรวมระวังจิตนั้นก็คือมีสติรักษาประตูในและประตูนอกของจิตประตูในก็คือมโนคือใจอันเป็นอายตนะ ข้อที่หกประตูนอก ก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย และมนะ ก็คือตาหูจมูกลิ้น และกายประตู ในคือมโนใจ และประตูนอกทั้งห้าก็คืออายตนะภายในทั้งหกนั่นเองซึ่งเปิดรับอารมณ์ คือเรื่องเข้าสู่จิตอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นเช้าจนถึงหลับไปใหม่บรรดาเรื่องที่เข้ามาทางประตูเหล่านี้จิตที่ไม่ได้อบรมไม่มีสติรักษาย่อมยึดถือเกาะเกี่ยวอยู่กับอารมณ์เหล่านี้น้อยหรือมากมารจึง อาศัยอารมณ์เหล่านี้นั่นแหละวิ่งเข้ามาสู่จิต คือกิเลสมารอันได้แก่ราคะหรือโลภะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้างบุคคลจึงเดือดร้อน วุ่นวาย กระสับกระส่ายไม่สงบอยู่ในอารมณ์และกิเลสเหล่านี้ทุกวันและทุกเวลาฉะนั้นจึงตรัสสอนให้ทำจิตภาวนาคืออบรมจิตโดยตั้งสติความระลึกได้กำกับจิต อยู่ที่จะไม่ ไม่ผูกจิตไว้กับอารมณ์เพราะว่าความผูกจิตไว้กับอารมณ์นี้ เป็นตัวสัญญชน์ความผูก หรือเครื่องผูกเมื่อผูกจิตไว้กับอารมณ์ทั้งหมด หรือบางส่วนก็ตามมารซึ่งเป็นกิเลสก็เข้ามาปรากฏเป็นกิเลสดังที่กล่าวนั้นเมื่อเป็นดังนี้ก็ต้องมีสติระวังใจสำรวมใจเอาไว้ที่จะไม่ยึดถือ อารมณ์ที่เข้ามาเหล่านี้สติที่สำรวมใจ หรือระวังใจนี้เอง เรียกว่าสัญญมะที่แปลว่าความสำรวม ใจ หรือความระวังใจหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสังวรความสำรวมความระวังสัญญมะหรือสังวร มีความหมายเป็นอันเดียวกันเมื่อมีสัญญมะหรือสังวรอยู่อารมณ์ทั้งหลายก็ย่อมตกอยู่นอกประตูมารก็เข้ามาไม่ได้ เพราะมารคือกิเลสนั้น จะเข้ามาได้ก็ด้วยอารมณ์ กับอารมณ์ประกอบกับจิต ยึดถือ เป็นตัวสัญญชน์คือความผูกพันขึ้นฉะนั้นการปฏิบัติอบรมจิตนั้นอันเรียกว่าจิตภาวนาจึงต้องมีสังวรหรือสัญญมะอาศัยสติ ความระลึกได้ตั้งสติขึ้นให้กำกับจิตใจอยู่ทุกขณะที่จะไม่รับ คือไม่ยึดถือ อารมณ์ที่ผ่านเข้ามา อารมณ์ก็ผ่านเข้ามาไม่ได้ต้องตกอยู่นอกประตู ดังกล่าวนั้นอาการที่จิต ตั้งอยู่ในสัญญมะคือความสำรวมระวังหรืออาการที่สัญญมะความสำรวมระวังตั้งอยู่ในจิตโดยมีสติเป็นผู้ชักนำดังนี้คือสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิอันแท้จริงและสมาธินี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสมาธิทางสมถะคือสมาธิที่นำให้เกิดความสงบใจจากอารมณ์และกิเลสทั้งหลายจิตก็สงบตั้งอยู่ในภายในไม่ออกไปยึดอารมณ์ภายนอกอาการที่จิตตั้งสงบอยู่ในภายในไม่ยึดอารมณ์ภายนอกนี้เป็นตัวสมถะคือความสงบโดยอาศัยสติระมัดระวังสำรวมและสติที่มีหน้าที่ระมัดระวังสำรวมนี้เอง ก็ได้ชื่อว่า สัญญมะหรือสังวร ก็คือตัวสตินั่นเองและสติที่ตั้งอยู่และจิตที่ตั้งอยู่ใน สัญญมะหรือสังวรสังวร หรือสัญญมะที่ตั้งอยู่ในจิต คือตัวสมาธิฉะนั้นสมาธิดังนี้ จึงทำให้จิตสงบตั้งอยู่ในภายในไม่ ออกไปยึดอารมณ์ภายนอกและตัวสมาธิอันนำให้บังเกิดความสงบซึ่งเป็นสมถะตั้งอยู่ในภายในนี้ก็รู้รู้รูปทางตา คือเห็นอะไรอะไรรู้เสียงทางหู คือได้ยินอะไรอะไรทราบ กลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทางจมูกทางลิ้นทางกายและรู้คิด ทางมโนคือใจแต่ว่ารู้ทางมโนคือใจนี้เป็นตัวรู้ที่สงบอยู่ในภายในแต่ว่า แม้รู้ทางตาทางหูเป็นต้นดังกล่าวจิตก็ไม่วิ่งออกไปจับรูปจับเสียงจับกลิ่นจับฤทธิ์จับรสจับโผฏฐัพพะ จับเรื่องที่ใจคิดใจรู้จิตไม่วิ่งออกไปจับมารก็ไม่เข้ามาได้จึงไม่บังเกิด เป็นราคะหรือโลภะโทสะโมหะในอารมณ์เหล่านั้น อารมณ์เหล่านั้นก็ตกอยู่แค่ นอกประตูดังกล่าวมาข้างต้นนั้น จิตก็ตั้งสงบอยู่ในภายในไม่วิ่งออกไปถ้าหากว่าได้สมาธิที่มีลักษณะดังนี้ย่อมมีอิสระเสรี อยู่กับตัวเองคือว่า ไม่ต้องหลับตาหลับหู ลืมตา ลืมหู ดูอะไรได้ฟังอะไรได้ เป็นต้นและก็รู้ว่านั่นเป็นรูปนั้นรูปนี้ นี่เป็นเสียงนั้นเสียงนี้ดังนี้เป็นต้น แต่ว่าจิตตั้งสงบอยู่ในภายในไม่ออกไปจับไปยึด ให้เป็นราคะหรือโลภะโทสะโมหะขึ้นในจิตดังที่เรียกว่าอกุศลธรรมเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ไม่ไหลเข้ามาสู่จิตอาศัยอารมณ์ที่เข้ามาทางทวารเหล่านั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงหลับพระเนตรไม่ทรงมองอะไรอะไรไม่ทรงอุดพระกัน ไม่ฟังอะไรอะไรก็ได้ทอดพระเนตร นั่นนี่ฟังนั่นฟังนี่ต้นและในปี ใกล้สุดท้าย ที่จะ เสด็จดับขันธปรินิพพานที่ มีเล่าไว้ในพุทธประวัติว่าเสด็จออกจากเมืองเวสาลีก็ยังได้หันพระองค์ไปทอดพระเนตรเมืองสาลี และตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่าเป็นเมืองที่งดงามก็แสดงว่าก็ทรงทราบรูปทราบเสียงเป็นต้น ตามสมมติโลก ทุกอย่างอะไรที่เป็นสมมติโลกว่างดงามเช่นบ้านเมืองที่งดงามก็ได้ตรัสว่างดงามแต่ว่าพระจิตของพระองค์นั้นไม่ออกไปจับไปยึดให้บังเกิดกิเลส เป็นราคะ หรือโลภะโทสะโมหะขึ้น ในอารมณ์เหล่านั้น สงบอยู่ในภายในสงบเป็นอย่างดียิ่งไม่มีที่จะ ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายไปด้วยอำนาจของกิเลสทั้งหลายแม้แต่น้อยเพราะได้ทรงมีสัญญมะหรือมี สังวรอยู่อย่าง สมบูรณ์อันเกิดจากความสิ้นกิเลสลักษณะดังนี้เป็นสัมมาสมาธิแท้จริงและเป็นสัมมาสติที่แท้จริงเป็นสังวรเป็นความสำรวม ความระวังที่แท้จริงอันมีอยู่บริบูรณ์ในพระองค์อีกข้อหนึ่งคือธรรมะความข่มใจหรือความฝึกใจอันมุ่งหมายถึงฝึกใจข่มใจให้ละกิเลสทุกอย่างอันกิเลสที่บังเกิดขึ้นนั้นแม้ว่า ผู้ปฏิบัติทำสัญญมะ คือความสำรวมระวังแต่ก็มีเวลาที่จะเผลอสติเมื่อเผลอสติอารมณ์ก็เข้ามา จิตก็จับอารมณ์เป็นสัญญชน์ขึ้นก็เกิดราคะหรือโลภะโทสะโมหะขึ้นในอารมณ์และ บุคคลสามัญทั่วไป ก็ยังมีกิเลสที่เป็น อาสวะอนุสัย ของจิตสันดานอยู่ที่ท่านเปรียบเหมือนอย่างว่า ตะกอนที่นอนก้นตุ่มกิเลสเหล่านี้ก็ฟุ้งขึ้นมาเป็นนิวรณ์ขึ้นในจิตใจก็ปรากฏเป็นกามฉันท์บ้าง พยาบาทบ้าง ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มบ้าง ความฟุ้งซ่านรำคาญใจบ้าง ความ เคลือบแคลงสงสัยต่างๆบ้าง ยัวเยียอยู่ในจิตใจปรากฏอยู่กำหนดดูที่ใจก็จะเห็นได้ก็กิเลสเหล่านี้เอง เมื่อบังเกิดขึ้น ก็เป็นตัวข่มเหงใจและเป็นตัวที่จะฝึกใจนี้ให้ปฏิบัติตามอำนาจของกิเลสดังจะพึงเห็นได้ว่าเมื่อกำหนดดูจิตที่กำลังมีกิเลส กลุ่มกลัดอยู่ถ้าหากว่ามีความสำนึกดีก็จะมีความรู้สึกว่าจิตนี้ในขณะที่มีกิเลสกลุ่มกลัดอยู่นั้นเหมือนอย่างบ้านที่กำลังถูกโจรปล้นหรือว่าอย่างบ้านที่หลังคารั่ว ฝนตกรั่วรถต้องเปียกมอมแมมถ้ามีความรู้สึกดีย่อมจะมีความสำนึกดังนี้และถ้าหากมีความสำนึกอย่างนี้ได้ ก็เป็นคุณเป็นประโยชน์ เพราะทำให้เห็นโทษของกิเลส เห็นโทษของราคะของโลภะของโทสะของโมหะว่าเป็นสิ่งที่ให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนเมื่อเห็นโทษของกิเลสได้ก็ย่อมจะทำให้นายในกิเลสอันนี้สำคัญคือให้นายในกิเลส อย่าให้ไปรักกิเลสคนสามัญนนั้น รักกิเลสรัก ราคะ หรือโลภะรักโทสะรักโมหะเป็นกิเลสซ้อนกิเลสเพราะไม่ได้หัดข่มจิตแต่ให้กิเลส เองเป็นฝ่ายข่มเหงจิต ข่มขู่จิต ให้กิเลสเองเป็นฝ่ายที่รังแกจิตซ้ำกับรักกิเลสซึ่งเป็นผู้ข่มเหงเป็นผู้รังแกอีกด้วยดังนี้ก็คือว่ากิเลสฝึกจิตมาจนเห็นว่ากิเลสดีน่ารัก ก็รักกิเลสชอบกิเลส ไม่หน่ายในกิเลสเพราะว่าธรรมชาติของจิตนี้เมื่อเสวนา คุ้นอยู่กับอะไรมาก ก็ย่อมจะน้อมไปในสิ่งนั้นมากเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้กลับมาเป็นฝ่ายฝึกจิต ข่มจิตคือข่มเหง กิเลสข่มกิเลสเสียบ้างและ เครื่องมือที่จะปฏิบัติในการข่มเหงกิเลส หรือข่มกิเลสนั้นไม่มีอะไรดีที่สุดเท่าปัญญาคือความรู้ทั่วถึงความจริงปัญญาคือความรู้ทั่วถึงความจริงนี่แหละ เป็นตัวธรรมะคือเครื่องข่มเครื่องฝึก อย่างดีเลิศปัญญาคือความรู้ทั่วถึงความจริงนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนธรรมะนักหนาสอนอย่างนั้น สอนอย่างโน้นสอนอย่างนี้สอนอย่างนั้น ปริยายนี้ปริยายนั้นมีอุปมาต่างๆก็เพื่อที่จะจี้ใจบุคคลให้ได้ความสำนึกเกิดปัญญา คือความรู้ทั่วถึงความจริงขึ้นนั่นเองดังที่ตรัสสอนยกอุปมาถึง หลังคารั่วฝนก็รั่วรดชั้นใดก็ดีจิตที่ไม่ได้อบรม กิเลสก็รั่วรดหรือแม้อุปมาประการอื่นก็เพื่อที่จะให้เห็นโทษของกิเลสให้นายในกิเลส รังเกียจกิเลสจะได้ไม่รักกิเลส ไม่รักราคะไม่รักโลภะไม่รักโทสะไม่รักโมหะและถ้าหากว่า ได้ปัญญาคือความรู้ขึ้นแม้สักนิดหน่อย คือปัญญาที่เห็นโทษกิเลสอันทำให้นายในกิเลสคลายความรักในกิเลสความติดในกิเลสได้แล้วนั่นแหละ เป็นอันว่า ได้ตัวปัญญาที่มีคุณประโยชน์มากแม้ว่ายังละไม่ได้ก็ยังดีเพราะว่าไม่กิเลสโผล่หน้าขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้อนรับ รีบบอกให้ไปไปเสียหรือว่า หลีกหนีไปเสีย เพราะรู้สึกว่ากิเลสที่บังเกิดขึ้น จะเป็นตัวราคะก็ตามตัวโลภะก็ตามโทสะก็ตามโมหะก็ตาม เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจจริงๆสะอิดสะเอียนจริงๆไม่ชอบหน้าจริงๆแต่ว่าเพราะยังละไม่ได้ยังมีอาสวะอนุสัยที่ดองจิตสันดานอยู่กิเลสจึงต้องโผล่หน้าขึ้นมาบ่อยๆหรือนานๆครั้งก็ตามแต่ว่าเมื่อโผล่ขึ้นมาแล้วก็รังเกียจ รู้สึกว่าไม่สบาย เดือดร้อน เห็นโกรธขึ้นมา ก็รู้สึกว่า ไม่สบายเดือดร้อน ไม่ชอบหน้าความโกรธต้องการให้ความโกรธนั้น ในจิตใจของตัวเองรีบๆดับไปเสียหายไปเสีย อยากจะไล่ให้ไปเสีย ไม่อยากที่จะรับรองกิเลสเอาไว้ถ้าหากว่าได้ปัญญาที่มีความรู้ จักโทษเห็นโทษของกิเลส มีความรู้สึกขึ้นดังนี้ได้แม้เพียงเท่านี้ก็หยดดังนี้แหละคือเป็นตัวธรรมะคือตัวปัญญานี้เองที่ ที่จะเป็นเครื่องข่มได้อย่างดียิ่งคือข่มกิเลสและเมื่อปฏิบัติอยู่ดังนี้แล้วกิเลสเคยข่มใจบุคคลได้ บุคคลก็เริ่มจะข่มกิเลสได้แปลว่าพอจะสู้กับกิเลสเมื่อกิเลสบังเกิดขึ้น ก็อาจที่จะระงับได้โดยง่าย เพราะว่าเกลียดหน้าอยู่แล้วไม่ชอบอยู่แล้ว แต่ว่าเพราะอยู่ด้วยกัน ก็ทำยังไงได้ก็จะต้องโผล่หน้าเข้ามาเห็นด้วยว่ากิเลสที่เป็นอาสวะอนุสัยดองจิตจัดสันดานอยู่นี่แปลว่าอยู่ด้วยกันถึงยังไงยังไงก็จะต้องโผล่หน้าขึ้นมาน้อยหรือมาก เพราะฉะนั้นหากมาปฏิบัติข่มกิเลสเสียเอง ด้วยปัญญา ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนโดยที่ไม่นึกว่าจะข่ม แต่ว่าเมื่อตั้งใจฟังตั้งใจปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วได้สติได้ปัญญาขึ้นมานั่นแหละเป็นธรรมะขึ้นมาเองโดยที่ไม่รู้จักว่านี่เป็นตัวธรรมะ ไม่จำเป็นจะต้องรู้จัก สมมติบัญญัติธรรมะก็ได้ว่านี่เป็นตัวธรรมะแต่เมื่อปฏิบัติได้ปัญญาขึ้นมาเห็นโทษของกิเลสขึ้นเอง ซึ่งมีอาการดังเช่นที่กล่าวแล้วนี้ ก็เป็นอันว่าได้ปฏิบัติตัวธรรมะขึ้นมาก็เป็นอันว่า มีเครื่องมือที่จะ ข่มจิตตนเองได้สติที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนดังสติปัฏฐานทุกข้อทุกบท ก็เป็นข้อปฏิบัติที่จะให้เกิดสัญญมะคือความสำรวมระวังก็คือตัวสตินั่นเองที่เป็นตัวสำรวมระวัง และให้บังเกิดธรรมะ ข่มใจข่มกิเลสก็คือตัวปัญญานั่นเองทั้งสิ้นฉะนั้นเมื่อตั้งใจปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานที่ตรัสสอนไว้ ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ จะทำให้ได้สัญญมะได้ธรรมะเป็นธรรมะสำหรับที่จะคุ้มครองรักษาจิตใจอาตาอานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก ที่ตรัสสอนไว้ ในข้อแรกของสติปัฏฐานก็ได้อธิบายมาถึงข้อที่ตรัสสอน ให้ศึกษาว่าเราจะรู้ทั่วถึงกายทั้งหมด หายใจเข้าหายใจออกข้อนี้นับว่าเป็นข้อสำคัญซึ่งจะนำให้ได้อานาปานสติสมาธิอันสมบูรณ์กล่าวคือเมื่อตั้งสติ กำหนด ลมหายใจเข้าลมหายใจยาวก็ให้รู้สั้นก็ให้รู้ แล้วก็ศึกษา คือตั้งใจเอาไว้ก่อน ที่จะให้ใจจริงๆว่าเราจักรู้ทั่วถึงกายทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออกคือในขณะที่ศึกษา คือตั้งใจไว้นี้เป็นการตั้งใจ ว่าในการหายใจเข้าออก ต่อไป คือถัดจาก ที่หายใจเข้าออกอยู่ในปัจจุบันก็จัก รู้ทั่วถึงกายทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออกและเมื่อตั้งใจ ไว้ดังนี้ลมหายใจเข้าหายใจออกที่เป็นอนาคตนั้นมาเป็นปัจจุบันก็จะทำให้กำหนดรู้กายทั้งหมดในขณะที่หายใจเข้าหายใจออกนั้นดังนี้จะเห็นได้ว่า ในการปฏิบัตินั้นมีสองช่วงติดต่อกันคือก่อนที่จะถึงช่วงปัจจุบันข้างหน้า ช่วงปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ก็ศึกษา คือตั้งใจเอาไว้ก่อน ครั้นอนาคตข้างหน้านั้นมาถึงเป็นปัจจุบันก็ทำความรู้กายทั้งหมด หายใจเข้าหายใจออกการปฏิบัติดังนี้ก็มีปัญหาว่าถ้าเช่นนั้นก็ไม่เป็นปัจจุบันธรรมเพราะว่าศึกษาว่าจักคำว่าจักนั้นแปลว่ายังไม่มาถึงแต่ในข้อนี้ก็พึงเข้าใจว่าเงื่อนของการปฏิบัติตรงนี้ใช้ ปัจจุบันและสืบถึงอนาคตปัจจุบันนั้นก็คือตัวศึกษาสำเนียกกำหนดครั้นปัจจุบันนี้ล่วงไปเป็นอดีตแล้ว อนาคตที่ต่อกันนั้นก็มาเป็นปัจจุบัน จึงมาถึงตัวรู้กายทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออกในขณะ นั้นในข้อนี้ถ้า ฟังอธิบายธรรมะที่มีอุปการะมากสองอย่างมาประกอบ ก็จะเข้าใจได้ ยิ่งขึ้นคือธรรมะที่มีอุปการะมากสองอย่างนั้นสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวพระอาจารย์บางท่าน ได้อธิบายว่าสติคือความระลึกได้นั่น คือความระลึกได้ก่อนเช่นว่าก่อนที่จะพูด ก็ระลึกได้ว่าเราจะพูดนี่เป็นตัวสติและเมื่อพูด คือขณะที่กำลังพูด ก็มีความรู้ตัวไม่หลงลืม นี่เรียกว่าสัมปชัญญะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นปัจจุบันธรรมด้วยกันสตินั้นเป็นปัจจุบันที่มาก่อนสัมปชัญญะนั้นเป็นปัจจุบันที่มา ติดต่อ เหมือนอย่าง ตัวอย่างที่ยกขึ้นมากล่าวนั้น ยังไม่พูด แต่มีสติระลึกได้ว่าเราจะพูดดังนี้เป็นสติจึงพูด ขณะที่พูดนั้นก็มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัว รู้ตัวว่าเรากำลังพูดในข้อนี้ก็เหมือนกัน ศึกษาว่า ก็คือว่า สำเนียกกำหนดว่า หรือรู้ตัวระลึกได้ว่า ก็เป็นตัวสติ นั่นเองก็เป็นปัจจุบันธรรมครั้นเมื่อหายใจเข้าหายใจออก ต่อไป ถัดจาก ที่ตั้งใจไว้นั้น ก็รู้กายทั้งหมดเรียกว่าเป็นความตั้งใจ ไว้ว่าจะรู้กายทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออก เมื่อหายใจเข้าหายใจออกก็รู้กายทั้งหมดเหมือนอย่างเมื่อตั้งใจไว้พูด ระลึกได้ว่าจะพูดเป็นสติพูด ก็รู้ตัว ต่อกันไปดังนี้จึงเป็นปัจจุบันธรรมด้วยกัน ซึ่งมีเป็นคู่กันกายทั้งหมดนั้นก็คือรูปกายและนามกาย รูปกายนั้น ก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้เองและรูปอื่นๆทั้งหมดที่เรียกว่ารูปกายเช่นอาการสามสิบสองธาตุทั้งสี่ที่มาประกอบกัน อยู่เป็นรูปกายอันนี้นามกายก็คือใจได้แก่เวทนาสัญญา เจตนาความจงใจ ผัสสะความกระทบ อารมณ์ทางใจความใส่ใจถึงอะไรเรียกว่ากระบวน ทางจิตใจทั้งหมดเรียกว่านามกายบุคคลทุกๆคนนี้ ก็มีรูปกายนามกายประกอบกันอยู่ทุกขณะเพราะฉะนั้นก็ ให้รู้กายทั้งหมดทั้งรูปกายนามกายไปอยู่ในปัจจุบัน หายใจเข้าหายใจออกรวมใจเข้ามาอยู่ที่รูปกายนามกาย คืออยู่ที่ภายในนี้ไม่ออกไปในภายนอกว่าทั้งรูปกาย ก็ภายในกายยาววานาคืบ ที่มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ นี้ ดังในบัดนี้ก็กำลังอยู่ในอิริยาบถนั่งนี้ ก็เป็นรูปกายนามกายก็คือ อาการของใจทั้งหมดที่เป็นไปอยู่มนสิการก็ใส่ใจถึงอะไรเจตนาความจงใจสัญญาความกำหนดหมายเวทนาก็ความสวยสุขทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขเหล่านี้ทั้งหมดทำความรู้เข้ามาให้รู้กายนี้ทั้งหมดและเมื่อรู้กายนี้ทั้งหมด ก็จะปรากฏลมหายใจเข้าลมหายใจออก ซึ่งเป็นกายอย่างหนึ่ง คือลมอัสสาสะปัสสาสะก็ย่อมจะปรากฏ หายใจเข้าหายใจออกอยู่ในความรู้ รวมอยู่ด้วยและจิตที่กำหนดลมหายใจหายใจออกอยู่ เรียกว่าใส่ใจถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่ก็จะปรากฏแก่ความรู้ถ้าหากว่า จิตออกไป ก็ย่อมจะ รู้ แต่นั่นเป็นนอกแล้ว ไม่ภายในก็ต้องนำจิตกลับเข้ามาตั้งไว้ในภายในใหม่ก็เป็นอันว่าเป็นวิธีที่จะรวมจิตเข้ามาอยู่ในภายใน เป็นตัวสัญญมะหรือเป็นตัวสังวรและเป็นตัวสมาธิ ที่แน่วแน่ขึ้น ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป